มาป่าพี่น้อง หน้าขาวมาป่าว่าซั่นเด้ สบายดีเด้อสบายดีเบิดสุขุสุคนสมองสุบอนพี่น้อง อันมาหาหน่อไม้หน้าแล้งพี่น้อง ปกติมานางสิเปิดกล้องโลดดอก แต่มามื้อนี้นางบ่เปิดกล้องพี่น้อง จนยอมมาเห็นหน่อไม้ก่อนมันจังมานพี่น้อง นี่ นี่นี่แหนงหนึ่ง และสุดท้ายพี่น้องถ้าเบิงถ้าเบิง เฮาสิอัน ตะกี้ว่าอยากซื้อพี่น้อง ซื้อผัดแพงนะแม่ว่ะโลหนึ่ง60 บาท บ่พอแกง โลหนึ่งกับบ่พอแกงว่ะมันต้อง อันนั้นอีกไปพากันไปหา <coughs> มื้อนี้ป้าลูกน้ำน้องพี่น้องน้ำน้องสาวมื้อนี้มันอยู่ <coughs> อีแม่ชวนมันมามันบ่มา เออคำบ่มาแล้วมึงเอาอีร้อยเด้อกูสิไป <coughs> เออผู้แดงผู้ <coughs> เป็นหวัดเป็นไอยังบ่ได้เซาพี่น้อง หน่อไม้หนาแรงพี่น้องบ่คิดว่าสิเจอ เฮ้อเฮ้อ อีโนมันเสยพี่น้องพี่น้องพี่น้องเห็นบ่เห็นบ่ บ่โอ้ยเสียดายบ่มีตากล้องพี่น้อง อ้า <laughs> บุญปากบุญปากพี่น้องบุญปาก บุญปากก็มาแล้ว จี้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  กล้องมัวพี่น้องเอ้ยใส่ถุงมา มีแหนงพี่น้องบ่เอาแหนงก็ได้ผู้ได้ผู้โอ้เห็นแหนงแล้ว ปะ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 เอาแหนงนำกันเอาแหนงนำกัน มาหาหน่อไม้นำกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อผู้อู้แหนงเทิงผู้พี่น้อง ยาย ไม่ขอเกาะมาเด้อ อ้ายายโอ้ยไอ้ขอเกาะมาแหนงหลายแหนงหลาย เห็นหนอพ่อนี่นะตะตูตะแตดมันแน่ มาเลยมาเลยมาเลยผู้อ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 ู้ บัดก็มันสิออกแล้วก็ออกทั้งหนอออกทั้งแหนงเนาะพี่น้องเนาะ ผู้
เออคะแนนมันออกกันออกมัน
พี่แม่มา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 จะมาก่อเฮาสิซับ ยังเคลียร์หาบ่ได้คักได้ก่อนนี่นะ มีเสยพี่น้องมีเสยจะได้อยู่
หน่อไม้ซ้ำหนึ่ง
เฮาก็เห็นนี่ได้เฮาน่ะ เจ้าขึ้นมาเกาะหรือเจ้าสิซับบ่
ซับแล้วก็แล้วมึงก็มันยากยากดูเสี่ยวนะมันเอาเข้าไปแล้วมันกลัวมันยาก
เอามามาเจ้านะ มากับยายพี่น้อง
หลอกขึ้นหอดปุ่นนั่นแหละ
ยังนะก็ฮอดแต่นี่นี่ นี่นี่ โอ้น้ำ
ไม่ใช่อันแดงมัน
แดงมันอยู่เทิงพวกเออ
ไม่ใช่
ไปต่อพี่น้อง ไปต่อไปต่อ พอกันอีกบอลใหม่เด้อพี่น้องเด้อ เลี้ยวหาอีกก่อน เอาเสียมซ่อนเข้าไปแถวนี้อีก <coughs> ใบตองปกมัน หญิงแม่สับเอา เดี๋ยวหานำกันให้พี่น้อง เห็นแล้วสิบอกให้เด้อ เจอพี่น้อง เฮาเจอแล้วก็ให้หญิงแม่ไปสับ
สบายดีพี่น้อง มาหาหน่อไม้ หาหน่อไม้ยามแลงพี่น้องเอ้ย
บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้เนาะแม่
ก็อึดแน่แหละ
อึดแน่หั่นน่ะ อึดแน่ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ เห็นอันขาว ใบตองปกมันพี่น้อง เฮาต้องเคลียร์ เพราะว่ายามนี้ใบตองปกมันแดดบ่ถืก มันซุ่มมันก็ออกเนาะแม่ ดินมันบ่แห้งคัก เจออีกแล้ว
เด้อพี่น้อง
โอ๊ย แม่คือได้แต่ยอดมัน
ยอดมันส่ำนั้นแหละ บ่ไปเอา
คือว่าได้เอาลงแล้วมันก็แก่เนาะ หน่อไม้ยามนี้ มาเคลียร์อีกทางพี้บัดนี้ มีเสย นี่คือจอมยุทธเด้ ยายมาสับอีกเด้อตัวนี้ เคลียร์หาอีกอยู่แม่ เห็นอีกอยู่ เป็นตามีได้แม่เอ้ย เฮาแนมมึงแต่เทิงมันพุ้น
โตหน่อไม้ตัวนี้มันเคย
มันเคยออกบ่ เบิ่งหาก่อน เคลียร์ออกทางนี้ก่อนเด้อ มีอีกอันหนึ่งพี่น้อง เด้นี่เฮาเคลียร์ใบตองออกนี่มันก็มีนี่ มันหักน้อย แล้วสิปกไว้อีก มันน้อยแฮงตัวนี้ นี่แม่สับเอาอยู่พี่น้อง แล้วก็หาเพิ่มอีกคือกัน มันก็อาศัยออกตอนใบตองปกมันนี่แหละ
ใบตองบ่ปก คนก็เอาหมดเลย คนก็หา
หมานอยู่ได้พี่น้อง เออ แหนงของหญิงแม่ก็บ่ใหญ่เติบเนาะ
เอาละ เอาซะ
มันอึดแม่ พยายามสับมันได้ อย่าให้มันเสีย
บ่ได้แล้วตัวนี้นะ แต่ปลายมันแหละมันออกมาทางนี้ มันบ่จักทางซับ
สิได้ฮอดถ้วยหนึ่งอยู่บ่เด้
ทางนั้นทางตอนได้ตัว
นี่ก็ได้แล้วบ่ เออ นี่เด้พี่น้อง เดี๋ยวเฮาหาต่อก่อน เออ นี่เด้ ยายเห็นอีกแล้วพี่น้อง เฮาก็หา เฮาก็บ่ได้ขึ้นทางนั้น แถวนี้นะ แม่เสียมก็บ่ถือมา มันมีหัวตัน เอาหน่อไม้มาส่งยายแล้วก็สิขี่รถไปปะไว้ฟากนั่นพี่น้อง อ้าว บ่มีฮอดบ่อนขึ้นบ่นี่ ยายหาเลาะไป ป้าด ไฟไหม้พี่น้อง ไฟไหม้ เสียมก็ไปรถว่าเอาหน่อไม้มาส่ง ก็หน่อไม้ไผ่บ้านตัวสุดนะแม่
โอ้ย เฮ็ดได้อีกสิได้ไปเนาะมัน
ก็กระจดสิคนหัวจะเฮ็ดอันนั้นกว่าเฮ้ย
เนี่ยเฮ็ดได้เห็นเด้อ เนาะ
โอ้ยอีแม่อ้า
ได้แต่ยอดมันสั่น
โอ้ยสำนี้ก็ โอ้ยเสียดายดิ
มันจ่วยไปใส่แล้วมันออก
เอ้า มึงเว้นบัดนี้เออพี่ก็จะหลดตกใจเบิด หาไปเรื่อยๆ เคลียร์หาอีกยาย มันไม่ต้องโปกมันได้ที่เนาะ
โอ้ยบ่ต้องโปกมันสิ ฝนตกตั้งแต่ฝนมาห้ามอีกมันก็
แห้งออก เขาขี่รถไปป้าไว้ทางพุทธกสิหาถาเจ้าอยู่พุ่น ไกลๆพูนไปเที่ยงเขาอยู่ลุ่มพูนอยู่เทิงพูน
เออเที่ยงเขาพุ่น
ป้าโต
หาเลาะลงไป
เป็นตะตูตะแตดอีกแล้วบ่ ไปเฮาก็สิไปคือกัน เสียมก็บ่ได้เข้าหาไปเรื่อยๆพี่น้อง9 โมง 10 โมงเลยนี่ อยู่น้ำคำนอนง่ายอยู่ดอกอีร้อยนะ นอนเขาจักว่าอยู่น้ำห้าง แต่มันบ่นอนโก้โก้โก้ ไปพี่น้องไปพอกันอยู่บ่อนนะ โก้ย ทำลายป่าพี่น้อง จูดใหม่โจนเบิด ปกติลงมาเนี่ยมันสิมีอัน เขียวอุ่มทุ่มอยู่ หน่อไม้ไผ่ไหมพี่น้องมันหักยังบ่ใหญ่ ยังน้อยๆนึง ป่าเลาะไปเรื่อยๆ ทำลายธรรมศาสตร์ ธรรมศาสตร์กลับมาทำลายตัวเอง จูดป่า หาซอกมันก่อน กูพี่น้องไผ่ไม้แบบนี้มันก็บ่ออกแล้วหน่อมัน เออเบิ่งเอาแหนงมันพี่น้องเอาแหนงมัน แหนงมันก็เอายากเด้อ สภาพพี่น้อง ไปหักหน่อไม้ไผ่ไหม ความขึ้นแหม่คันป้าอีกจักทิศหนึ่งนี่ อันก็มันใหม่คักนะมันก็ขึ้น เออ แห้งกระพืชขึ้นนี่ หากคนก็หาอยู่ได้หากเข้ามาหาแต่มันพอได้ขึ้น ความขยี้ขยาขึ้น แต่ละกอน่ะ <coughs> จะอยู่เบื้องนั่นบ่ ไปหายายกับพี่น้อง เฮาหาหักเอาเบิดแล้วโคตรตัวนี้ยังแต่เขตโคตรตัวน่ะไป <coughs> โอ้ย <coughs> ก็ตัวนี้เขาก็ทันหาสำได้นี่เอาปลาเสียมนี่ เอาน้ำมันมาใส่กระตาก่อน ตะกี้ว่าสิขี่รถกายเฮ้ยว่ะ เลาะบังก่อนหน้าว่ะ ใครมันน่ะบ่เลาะนะโอ้ย แหนงมันมีแต่แหนงงามๆแม่เอ้ย <coughs> ไอแตกของพวก โอ้ยถือเสียมมาซ้ำ ได้ตื่มอีกอยู่
ตื่นสองสาม
หึโอ้ย ว่าเราอยู่เบื้องนั่นเจ้าลุกขึ้นมาเทิงพี่ มันพ่วมอัน ตัวใหม่คักแล้วก็อันนั้นมันขึ้นมา ทางเสียงเสาเอาเด้อพี่น้องเด้อ ได้บ่เจาะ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 โอ้ยลงผิดทีละ หึ
ไปหาแล้วทางเทิง
บ่แล้วขึ้นย่างขึ้นไปเลย
เตรียมว่าบ่ได้ถือ
หัวเมืองนี่ก็กำหน่อไม้ ไม่ใส่ เออ นี่ พี่ทงส่งพี่ คักคักฮะ เขาจะขี่รถไปหาหน่อไม้ไผ่ไม้อีกค่ะ
โอเค ไม่ไปหาที่มันเขาเอาให้
เจ้าหาได้เลยเจ้าอันนั้นไปด้วยคนหาอีกบ่แม่
ไม่ได้เห็นบอกเขาเอานั่นกูก็ได้อันหนึ่ง เป็นบอกเขาตัดเอาให้
คักอีนี่งามงามเลยไผ่ไม้นะ เขาสิไป
เออมันออกแล้วเนาะ มาวาง
ขยะอยู่จะไปเลาะบังโลดยังน้อยๆนี่ ป้าพี่น้อง ว้าว เอารถขับมาพี่เลยพี่น้อง <coughs> แดดได้บาทใน10 โมงกว่าละ สิฝ่าวหาฝ่าวกลับได้บาทนี่พี่น้องเอ้ย อ๋อตัวโพดไผ่ไม้พี่น้องก็น้ำไม้ บ้านนี่ก็อ้อยเนาะ หักไปยังบ่ออก สิหิวข้าวเลยเด้อบาทนี่เด้อ ป้าก็นั่นนี่ก็หมุนอ้อยเนาะพี่น้อง แปลนเบิดเลย โพดว่าเขาเห็ดเนาะ โพดว่าเขาจูด เอิ่นหายายได้บัดนี้ ก็นั่นนี่ก็อ้อยเนาะคือกัน เขาก็นี่บ่วะ ตัว ขันหลอดหัว เอา อยู่ลุ่มพี่กะอัดกระดอกกระเดียวว่าอัดเนาะ โอ้ย เบิ่งเขี่ยหาก่อน เกือบตายว่าสิหาต่อบ่ไหวแม่ไปเมื่อว่าหาบ่ไหวว่ะ
เพิ่นก็ติถามแม่ได้แม่ยังบ่ได้หมดแห้งบ่เพิ่นว่า
เป็นว่าอีกว่า
แถวน่ะเบิดแล้ว
ตัวเองหมดก็มาถามหมอ
นั่นแหละแห้งเพิ่นระเบิดแล้ว
สิปอกอยู่ลุ่มบ่สิขึ้นไปนอนพักผ่อนก่อนบ่ได้ดังไผได้ขึ้นไปหาดังเลยลับ
นั่นแล้วบ่ทันได้อยาก
โอ้